สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับ วันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาดูชั้นวางของอเนกประสงค์ครับ ทำจากไม้สักขนาดเล็กครับ ตัวนี้ก็เป็นรูปแบบใหม่ครับไม่ไม่เหมือน รูปแบบเก่าครับเพราะว่ารูปแบบเก่าก็จะเป็นแบบ ช่องใครช่องมันเนาะแต่ละชั้นครับแต่ช่องนี้ตีระแนงไม้ยาวเลยครับ แต่ว่าใช้ไม้เยอะกว่าครับ ทาสีเนื้อไม้ครับเนี่ยครับ ขนาดก็ความลึกสี่สิบครับความกว้างเจ็ดสิบความสูงเมตร สี่สิบเช่นกันครับ นี่ครับตัวใหญ่นะครับไม่ใช่เล็กครับเห็นของจริงบอกเลยว่าสวยครับแล้วก็ใหญ่ครับคุ้มค่าเงินครับ อ่า นี่ครับราคาไม่ถึง สองพัน ครับ รวมส่งด้วยครับ เก็บเงินปลายทางก็ได้ครับ โอนก็ได้ครับ ส่งฟรีครับ นี่ครับ ด้านข้างก็ ความลึกจะอยู่ที่สี่สิบครับแล้วก็ตีระแนงยาวเลยครับใช้ไม้เยอะกว่าครับ ค่าขนส่งบอกเลยว่าแพงมากครับถ้าในเขตปริมณฑลนะครับ มีบวกนะครับเพราะว่า ค่าขนส่งปกติที่ส่งอยู่ก็ประมาณสองร้อยยี่สิบบาท แต่ตัวนี้ไม่ได้นะครับตัวนี้ก็จะแพงขึ้นเพราะว่าหนักครับ สำหรับต่างจังหวัดนะครับถ้า ในเขตปริมณฑลในกรุงเทพเนี่ยค่าส่งขึ้นไปสี่ร้อยกว่าเลยครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าค่าขนส่ง ในเขตปริมณฑลแพงกว่า ต่างจังหวัดครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าคนใดโอนเงินก่อน ไม่เก็บปลายทางครับ ราคาก็เท่านี้ครับ เพราะเราจะมีที่ส่งอีกที่หนึ่งครับ ที่ไม่ต้องเก็บเงินปลายทางครับ ราคาขนส่งก็ปกติครับ ราคาสินค้า บวกค่าขนส่งนะครับบางที ค่าขนส่งจะแพงมาก ตัวสี่ร้อยกว่าบาทถือว่าแพงมากนะครับแต่ว่าของใหญ่ครับ เนาะมันจะไปเปรียบเทียบกับของเล็กๆราคาค่าขนส่ง สี่สิบห้าสิบ ไม่ได้เลยครับ ตัวนี้บอกว่าของเล็ก ห้าสิบชิ้นยังไม่เท่าตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ใหญ่มากครับ สี่สิบกว้างเจ็ดสิบสูงไม่สี่สิบไม่ใช่น้อยครับ นี่ครับค่าขนส่งเลยสูงครับ ถ้าใครอยากได้ราคาถูกครับลดจากสามร้อย สี่ร้อยมาซื้อได้ที่สุโขทัยเลยครับ นี่ครับ ชั้นวางของอเนกประสงค์ครับ อ่าเป็นของลูกค้าสั่งทำนะครับใครสนใจก็สอบถามกันได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ